สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้บรรยากาศ เช้าๆเลยนะครับผม ก็เอาน้องโพเงินนะครับเลาะกินข้าวเหนียว แต่เช้าเลยครับผม ตัวดำปึ๊ดเลยนะครับผม ดูครับดูข้างหลังน้องโพเงินเดินสะบัดหางอย่างสวยงามเลยนะครับผม ดูครับนี่ก็เป็นบ้าน ก็หาข้าวเหนียวมาให้น้องโพเงินกินนะครับผม ดูครับเข้ามาก็ได้กินเลยนะครับ ดูครับ กินข้าวเหนียวแล้วครับ กันที่สองก็มานะครับ ก็ได้กินตั้งแต่เช้าเลยนะครับถ้า บรรยากาศตอนเช้าๆของกับน้องโพเงินกับการเดินมีความสุขนะครับเพราะว่า เข้ามาก็ได้กินเลยนะครับหลังแรกสองหลังก็ได้รับประทานข้าวเหนียวไปแล้ว คนก็ยังไม่เยอะนะครับเพราะว่าวันนี้ แต่เช้าเลยครับผม ก็เดินไปเรื่อยอย่างนี้นะครับผม ตั้งแต่เช้าเลยครับวันนี้ บุก ออกตัวแต่เช้าเลย ดูครับ เดินมาแล้ว ก็กลับ มีคนชาวบ้านก็เรียกกลับคืนไปกินข้าวก่อนนะครับผม บ้านหลังนี้ก็รอเอา กล้วยกับข้าวให้น้องโพเงินนะครับ นะครับ
โอ้ยวัดดีแม่กูน่ะ เออเอาก็ดีแท้ ถ้าดีกินข้าวสิ ก็แบบโทรศัพท์มาถ่ายไว้
ดูครับคนก็มารอดูน้องโพเงินเยอะแยะเลยนะครับผมเต็มไปหมดเลย
แล้วมันอยาก
ดูครับกินกล้วยนะครับ กล้วยกินอ้อยนะครับผม
ว่ายังไม่ได้อยาก
ดูครับได้ กล้วย ใบกล้วยถือมานะครับ เด็กก็เดิน ตาม หลังน้องโพเงินเยอะแยะเลยนะครับผม สงสัยรอกินข้าวเหนียวนะครับผม ดูเด็กๆนะครับ ได้กินข้าวเหนียวอีกแล้วครับ วันนี้ได้อุ่นท้องเยอะเลยนะครับ เด็กๆก็ส่งเสียงร้องนะครับผม ช้างก็วิ่ง ดู ก็จะเป็นรถกล้วยรถอ้อยนะครับผม ให้กล้วยให้อ้อยอีกแล้วครับ โอ้เดินมาแล้วครับผม ก็ดูสถานการณ์น้องโพเงินตอนนี้ก็เริ่มจะอิ่มแล้วนะครับผมคิดว่าเริ่มจะอิ่มแล้ว เพราะว่าได้กินข้าวเหนียวเกือบทุกหลังคานะครับผม สงสัยจะเดินไปขึ้นรถแล้วครับผม เพราะว่าเรา ก็เดินหมดรอบหมู่บ้านแล้ว ดูข้างหลังครับอิ่มแล้วครับผมคิดว่าอิ่มแล้ว ดูครับ ขนาดเห็นอ้อยยังไม่กินเลยนะครับผม เพราะว่าน้อง ก็ได้เดินอย่างนี้ก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับผมไม่เหมือนอยู่บ้านนะครับ ก็ได้เดินออกกำลังกายได้กินอิ่มด้วยนะครับผม คนก็มารอดูก็เยอะนะครับผม
รถมัน เอ๊ะไม่ใช่ไม่ต้องไปข้างแล้ว เลยไปแล้วเจอกันนั่น นั่น
ดูครับก็เดินไปหารถแล้วจะขึ้นรถไปบ้านใหม่แล้วนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็รอดูในคลิปชมในคลิปหน้าได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณครับ